ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆไปไล่มดกันนะคะ อยากรู้แล้วสิคะว่ายายแมวจะใช้อะไรในการไล่มด ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และวัสดุในการไล่มดของยายแมวก็คือนี่เลยค่ะ ลูกเหม็นนะคะ ลูกเหม็นที่ทุกคนรู้จักกันดีว่า ลูกเหม็นมีสรรพคุณในด้านกลิ่นที่รุนแรงนะคะสำหรับป้องกันและไล่แมลงสาบนะคะ แล้ววันนี้ยายแมวจะเอากลิ่นเหม็นๆของลูกเหม็นนี้นะคะ มาไล่มดกันค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะยายแมวจะใช้ถุงนะคะ เพื่อนๆจะใช้ถุงแกงถุงหิ้วถุงอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถนำมาใส่ลูกเหม็นได้นะคะ เพราะว่าเราจะนำลูกเหม็นใส่ไปในถุง แล้วเราก็จะใช้ไม้หรือว่าสากทุบก็ได้นะคะทำกันเลยค่ะยายแมวจะซ้อนสองถุงเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ขาดนะคะ แล้วก็จะใส่ลูกเหม็นไปหนึ่งกำมือนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเยอะก็ทำเยอะก็ได้นะคะ ป้องกันมดที่มาหลายๆที่หรือหลายๆจุดเราก็ทำให้เยอะๆนะคะ ค่ะ ก็ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ เสร็จแล้วยายแมวจะใช้สากกระเบือในการทุบ เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมเราไม่ไปวางทั้งลูกอย่างนี้ ในการที่ยายแมวทุบลูกเหม็นเพื่อให้ละเอียดหรือว่าแหลกเป็นชิ้นมากขึ้นนะคะ เพื่อให้กลิ่นของลูกเหม็นจะได้กระจายออกไปทั่วนะคะค่ะ แหลกแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราเทใส่กระป๋องเลยนะคะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกเหม็นที่เราทุบให้แหลกหรือละเอียดพอประมาณแล้วนะคะ เราจะไปไล่มดและแมลงตามต้นพืชหรือต้นไม้ของเรากันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกเหม็นที่เราตำจนแหลกแล้วนะคะเราจะนำมาโรยบริเวณในกระถางหรือบริเวณที่โคนต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะเพื่อกันมดแมลงค่ะมดตัวดีเลยนะคะในการนำเพี้ยขึ้นต้นไม้ต้นพืชของเราค่ะเราก็จะโรยไปเลยค่ะที่บริเวณโคนต้นนะคะโรยไปให้ทั่วๆนะคะเพื่อป้องกันมดและแมลงค่ะนี่ค่ะอย่างไม้ประดับสวยๆเราก็โรยได้นะคะเพื่อกันแมลงนะคะ นี่ค่ะสับปะรดสีเราโรยไปเลยค่ะเพื่อกันมดกันแมลงมากัดกินต้นพืชของเรานะคะ นี่ค่ะน้องกำลังออกใหม่นะคะนิดนึงค่ะ กันมดกันแมลงนะคะ โรยไปเลยค่ะโรยไปให้ทั่วๆนะคะ ค่ะอย่างน้องบอลสวยๆนี่เราก็โรยไปได้นะคะเพื่อป้องกันไว้ค่ะ เราไม่ต้องโรยเยอะนะคะเพราะว่า กลิ่นเขาก็มีอยู่แล้วเพราะว่าเราตำจนแหลกแล้วค่ะ ค่ะอย่างในกระถางต้นพริกเราก็โรยไปได้นะคะโรยไปทั่วๆเลยค่ะเพราะว่ามดจะนำเพี้ยขึ้นมาบนต้นพืชของเรานะคะ เราต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะ พริกนี่ก็เพิ่งจะตัดแต่งกิ่งใหม่ให้เขานะคะเพื่อเขาจะได้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้างค่ะโรยไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการป้องกันมดแมลง โดยใช้ลูกเหม็นนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะป้องกันกันไว้ก่อนนะคะ